สิบนาฬิกาสิบสองนาทีสวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเจอกันหลังข่าว สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับกับผมณัฐพงษ์ธีรภัทรานนท์วันนี้พฤหัสบดีที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่ง ความเคลื่อนไหวนะก็มีหลายเรื่องหลายประเด็นนะฮะนี่ดูล่าสุดหน่อยนะเมื่อเช้าที่ผ่านมารัฐมนตรี ที่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่นะครับสิบสี่ท่านนะ ก็เข้าที่ทำเนียบรัฐบาลนะเป็นที่เรียบร้อยนะมีขั้นตอนในการถ่ายรูปติดบัตรถ่ายรูปสำหรับรัฐมนตรีใหม่นะที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะฮะแล้วก็หลังจากนี้นะเข้าใจว่า อาจจะเป็นช่วงนี้แหละนะที่ทางด้านของ รักษาการ นายกรัฐมนตรีนะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยในฐานะที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยนะครับก็จะนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับ เข้าเฝ้านะทูลละอองธุลีพระบาทนะเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับ หน้าที่นะครับ สิบเอ็ดโมงนะก็จะนำเข้าเฝ้านะครับแล้วก็หลังจากนั้น ตอนบ่ายสองนะฮะทางรองสุริยะนะในฐานะที่เป็น รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรี นัดพิเศษนะที่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลซึ่งก็เข้าใจว่าคงจะเป็นเรื่องของการ จัดลำดับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ที่จะมาทำหน้าที่นะ ในฐานะ ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็อย่างที่เป็นข่าวนะก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะประชุมครม.และหลังจากนั้นก็จะมีการเรียงลำดับรองนายกรัฐมนตรีใหม่นะแล้วก็จะให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ขึ้นมาเป็น รองหนึ่งนะซึ่งก็จะทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนะในช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง เอ่อเรื่องที่สืบเนื่องนะที่เกี่ยวข้องนะกับการทำงานของรัฐบาล คณะเจรจาคุณพิชัย ชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะที่เดินทางถึงสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เจอทั้ง ยู เอส ซี ซี นะฮะทาง ผู้แทน ที่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องการค้านะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะเจอ ยู เอส ที อาร์ เลยนะคณะผู้แทนการค้าของสหรัฐอเมริกาที่จะมีการเจรจากันนะครับว่า เรื่องของข้อเสนอนะแล้วก็ มาตรการต่างๆที่ทั้งไทยทั้งสหรัฐจะมีการปรับเพื่อให้มันเกิดสมดุลทางการค้าระหว่างกันเนี่ยนะหลังจากที่มีมาตรการไอ้ reciprocal tariff ออกมาหรือว่าภาษีศุลกากรตอบโต้ออกมาเนี่ย วันนี้นะวันนี้วันที่สามนะเมื่อวานนี้ผมอาจจะผิดหน่อยผมนึกว่าเมื่อวานนี้วันที่สามวันนี้วันนี้นะวันที่สามนะก็วันนี้ ถ้าเจอนะ สามสี่ ทุ่มนะครับก็ ก็คงรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรคืบหน้าไหมแต่ว่าสำหรับเมื่อวานเนี่ยก็ยัง ยังมองไปในทิศทางที่ดีนะว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็บอกว่า มันก็ต้องคุยกันแล้วให้วินวินทั้งคู่แต่ว่าที่ มีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้น คือผมลองไล่ดูฮะว่า มี ประเทศที่เขามีการคุย กับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะเอาลองไล่ดูนะลองไล่ดูประเทศที่คุยแล้วนะเอาที่คุยแล้วก่อนนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ข้อยุตินะบางประเทศอาจจะมีข้อยุติเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ อิสราเอลที่คุยไปแล้วแล้วก็กำลังคุยอยู่เพิ่มเติม นะแคนาดานะเม็กซิโกอินเดีย สหราชอาณาจักรอันนี้จบไปแล้วนะครับยูเครนไอ้ขออภัยอาร์เจนตินาสหภาพยุโรปนะเกาหลีใต้สวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่เพิ่งยังมีวาทะร้อนๆออกมาเรื่องของทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประธานาธิบดีของสหรัฐบอกเอ๊ะทำไมญี่ปุ่นไม่ซื้อข้าวของสหรัฐเนี่ยงงๆอยู่นะคุยยากนะ มีจีนฮะจีนนี่ก็ใกล้เคียงฮะเดี๋ยวต้องรอทางประธานาธิบดีกับทางผู้นำสหรัฐเขาลงนาม มาเลเซียไต้หวันฟิลิปปินส์ออสเตรเลียกัมพูชาศรีลังกาอินโดนีเซียบังกลาเทศแล้วก็เวียดนามอันนี้อยู่ใน process ที่คุยและและกำลังคุยอยู่นะครับ ส่วนที่รอคิวที่จะคุยนะ ไทยแลนด์นะประเทศไทยนะวันที่สามกรกฎาคมมีสปป.ลาวนะมีเลเซโทแล้วก็มาดากัสการ์นะแล้วก็เอกวาดอร์นะครับรวมไปถึงอีกหลายประเทศแต่ว่า deadline เนี่ยสำหรับการเจรจาอยู่วันที่เก้ากรกฎาคมนะครับล่าสุดฮะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้มีการ ทวีตออกมานะเปิดเผยข้อมูลออกมาประกาศนะครับว่า ทางสหรัฐอเมริกาได้ทำข้อตกลงกับเวียดนาม ประเทศข้างๆเรานี่แหละครับ กับเวียดนามนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเงื่อนไขก็คือเวียดนามจะจ่ายภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าทั้งหมดคือสินค้าที่ เวียดนามส่งไปที่สหรัฐอเมริกานะจะโดนเก็บภาษี พูดง่ายๆภาษีนำเข้าอะนะศุลกากรตอบโต้อะไรเนี่ยนะ ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เท่าไหร่คุณผู้ฟังจำได้ไหมครับ ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าทั้งหมดที่ส่งมาที่สหรัฐอเมริกานะครับ และนะแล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 ะนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้า ที่มีลักษณะเป็นการส่งต่อผ่านเวียดนาม Transshipping ผมพูดง่ายๆไอ้ที่เรากลัวกันนี่แหละไอ้สินค้าสวมสิทธิ์ นำเข้าปุ๊บแล้วก็ ส่งออกต่อเลยอะนะอันเนี้ยเขาบอกเขาจะคิดภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเวียดนามล่ะถ้าสินค้าสหรัฐอเมริกาจะเข้าเวียดนามเนี่ยข้อตกลงของเขาเป็นยังไง ทรัมป์บอกว่า เวียดนามจะเปิดตลาดกับสหรัฐ อย่างสมบูรณ์และไม่เก็บภาษีกับสินค้า ของสหรัฐคือ Zero Tariff สรุปความก็คือ ของเวียดนาม สินค้าส่งออกไปเวียดนามโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแบบว่า ใช้ผ่านเวียดนาม โดน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสหรัฐขายของเวียดนาม ไม่มีภาษีนำเข้า อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขนะที่ทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศออกมานะเราก็คงจะได้ดูแล้วแหละนะอย่างน้อยๆเนี่ยอันนี้เป็นประเทศที่บ้านใกล้เรือนเคียงเลยนะอยู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคนี้ด้วยกันนะแล้วก็เป็นประเทศที่ถือว่า ได้ดุลการค้าของสหรัฐอเมริกาในลำดับต้นๆแล้วก็ติดอยู่ในกลุ่มสิบประเทศสิบสองประเทศสิบสามประเทศ ที่สหรัฐอเมริกา ดูเป็นพิเศษ และเราก็อยู่ในในนั้นเช่นเดียวกับเวียดนามนะครับอันนี้ก็ เป็นความคืบหน้าเพิ่มเติมนะวันนี้ก็ต้องรอดูผล ของทางไทยกับทาง ใครล่ะ ยู เอส ที อาร์ นะแต่ว่ามันจะ ตกลงกันได้นะหรือว่ายังจะต้องคุยกันต่อนะอันนี้ก็ ค่อยๆติดตามนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าของเวียดนามจาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดมากกว่าครึ่ง ถูกไหม ลดมากกว่าครึ่งถ้าเราดูอย่างนี้ก็ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาแบบตัวเลขง่ายๆนะตัวเลขกลมๆนะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราจะจาก สามสิบเท่าไหร่ สามสิบหกใช่ไหม จะ มีการคุยกันลดลงเท่าไหร่ถ้าครึ่งหนึ่งก็คือ สิบแปด ถ้าลดมากกว่าครึ่งหนึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้ก็เป็นความหวังแต่ที่เราอยากได้จริงๆก็คือที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ ก็ให้เท่ากับเกณฑ์ของ Universal Tariff นะแต่ก็จะได้ไม่ได้จะยังไงค่อยๆติดตามค่อยๆติดตามนะครับอ่ะของเรานะ ช่วงแรกของรายการเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวจะคุยเรื่องของรถยนต์ซะหน่อยนะเพราะว่าพฤษภาคมที่ผ่านมาบอกว่าโต โอ้โหสูงสุดในรอบ ยี่สิบเอ็ด เดือนนะมันเป็นเพราะอะไรยอดผลิตรถยนต์เนี่ยนะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆมาโตได้นะครับ ส่วนช่วงที่สองนะเดี๋ยวดูเรื่องของทองซะหน่อยนะคือตอนนี้ เรื่องทองเนี่ยมีนักวิเคราะห์หลากหลายมุมนะที่เขาบอกว่าทองมันจะไปที่เท่าไหร่ยังไงอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองบอกปีหน้าทองมันจะพักฐานมันจะลงมาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย เหรียญ อ่าประมาณเนี้ยนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก สามพัน สามพันสี่ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย นะอันนี้จะยังไงนะแล้วก็ทิศทาง สามเดือนหกเดือนเป็นยังไงปีหน้าเป็นยังไงอาจจะได้คุยเพิ่มเติมนะครับเรื่องของทองสำหรับใครที่ชอบการลงทุนนะ ส่วนทางธนาคารออมสินเขาแจกรางวัลพิเศษนะครับเป็นรางวัลพิเศษสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีทั้งแบบใบสลากและแบบดิจิตอลนะครับรางวัลเดียวเปลี่ยนชีวิตคุณเป็นเศรษฐีลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่าเจ็ดสิบล้านบาทจำนวนหนึ่งรางวัลในวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพร้อมกับลุ้นรางวัลที่หนึ่ง มูลค่าสิบล้านบาททุกงวดนะฝากครบกำหนดก็รับดอกเบี้ยที่ ยี่สิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับหรือ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับดอกเบี้ยแล้วก็เงินรางวัลบุคคลธรรมดารับเต็มไม่เสียภาษีฝากเลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือที่แอป MyMo ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะครับสอบถามเพิ่มเติม จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับส่วนวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็มอบเสื้อยืดนะที่ระลึกจากรายการเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับก็หน้าอกอย่างที่ผมเคยบอกไปก็คืออยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบหก นิ้วนะ จำนวนหนึ่งรางวัลนะไปตอบคำถามใน Facebook Live นะครับผ่านเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับใน YouTube เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทางธนาคารออมสินที่เขาเชิญชวน ออมเงินดอกเบี้ยสูงกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท คำถามก็คือถ้าจะฝากเพิ่มนะให้ฝากเพิ่มครั้งละเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถไปตอบคำถามกันได้นะ ร่วมสนุกในรายการนะครับเมื่อวานนี้ผู้โชคดีคุณทิติมา จากกรุงเทพมหานครนะครับเรื่องของรถยนต์นะสำหรับภาพรวมตลาดรถยนต์ทั้งยอดผลิตยอดขายนะเป็นยังไงบ้างสำหรับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาตอนนี้อยู่กับคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์ที่ปรึกษาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์และโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับสวัสดีครับคุณสุรพงษ์ครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพงษ์และก็ท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับ
ครับคุณสุรพงษ์เป็นยังไงบ้างสำหรับยอดเดือนพฤษภาคมเนี่ยครับ
ก็ถือว่า แม้ว่าจะดี แต่ว่ายอดผลิตมันยังต่ำ
อืม
เพราะว่าเป็นยอดที่ผลิตเพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันปีที่แล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราดูแล้วว่าโอเค การผลิตของรถยนต์ก็คงจะดีขึ้น
ครับ
ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเราผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นไง
อืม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 
อ่าแต่ไอ้ผลิตรถยนต์นั่งกับไอ้ตัวรถกระบะนะมันก็คละกันไป รถยนต์นั่งเนี่ยลดลงไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือของของของไอซ์ใช่ไหมที่ลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ไอ
ครับอืม
นะที่ลดลงเพราะว่ามันมีบางรุ่นที่เราต้องเลิกผลิตไป
เลิกผลิตไปครับ
เพราะว่าก็จะไม่ส่งไปอเมริกาไม่ส่งไปยุโรปนะเพราะว่าทางด้านยุโรปเขาก็เข้มงวดในเรื่องของการที่ต้องมีอุปกรณ์ช่วยช่วยการขับในเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งต่อไปเราก็คงจะต้องผลิตรถรุ่นนี้ในประเทศไทย ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะผลิตเดือนไหนปีไหน
อืม
นะฮะครับ แต่ว่ามีอะไรมาตรฐานอะไรออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็มีเรื่องที่ว่าทางหน่วยงานภาครัฐก็เหมือนกับจะตั้งในเรื่องของการว่าถ้าผลิตไอ้พวกนี้นะฮะก็จะต้องอ่าได้รับการอะไรส่งออกได้ดีขึ้นนะฮะครับ
อืม
และอีกอันหนึ่งก็ส่งไปออสเตรเลียก็โดนในเรื่องของว่าเขาเริ่มแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนนี้ว่าจะต้องเก็บภาษีถ้าหากว่ายี่ห้อไหนปล่อยไอ้พวกทางด้านมลพิษทางอากาศหรือว่าเขาเรียกว่าประสิทธิภาพในการใช้พลังงานถ้าเกินจากที่เขาได้กำหนดก็ต้องโดนปรับแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ก็เลยทำให้การส่งออกลดลงและอีกประเด็นหนึ่งก็ยังไม่ทราบว่าทางท่านทรัมป์เนี่ยเรื่องภาษีนำเข้าของคุณทรัมป์เนี่ยจะลดเหลือเท่าไหร่ในประเทศคู่ค้าของเรา
ครับ
นะครับต้องรอดูตรงนี้ซึ่งก็จะกระทบถึงเรื่องของการส่งออกชิ้นส่วนเราด้วยนะครับ
อืม ครับ
ก็ต้องติดตามอันนี้ต่อไปนะ
ครับ
เพราะว่าเดือนพฤษภาคมก็เป็นเดือนแรกในรอบ ยี่สิบเอ็ด เดือนที่เราผลิตเพิ่มขึ้นนะก็เป็นที่น่าดีใจมากๆนะฮะ
อืม
เพราะผลิตเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะว่าผลิตพวกกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึงเท่าไหร่ ตัวแบตเตอรี่ หกร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัว Plug-in Hybrid เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วตัวไฮบริดก็เพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้ยอดผลิตในเดือนพฤษภาคมเป็นบวก
อืม
แต่ว่าห้าเดือน ห้าเดือนก็ยังติดลบนะ
ครับ
เพราะว่าผลิตได้ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน กว่าคัน ก็ติดลบไป
อืม
เจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
อืม อืม อืม
ก็ต้องติดตามดูต่อไปว่าเดือนต่อต่อไปเนี่ยจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้นไหม
ครับ
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าฟังอย่างนี้ก็คืออ่าสำหรับภาพรวมของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยยอดการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นนะอย่างที่คุณสุรพงศ์บอกถ้าเป็น บี อี วี คือรถไฟฟ้าเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอันนี้เพิ่มขึ้น หกร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ครับ
เอ่อเป็น Plug-in Hybrid นี่เพิ่มขึ้นประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ไฮบริดอันนี้ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะสำหรับ
ครับ ครับ
รถยนต์การผลิตเพิ่มขึ้นก็ในรอบ ยี่สิบเอ็ด เดือนได้ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่าถ้าเทียบแบบ year on year ก็มาสักประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ว่าไปนะฮะ
ครับใช่ครับ
คำถามก็คือว่าอ้าวในเมื่อยอดการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันต้องดูอีกอันนึงอ่ะมันก็คือเรื่องของการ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 ขาย
ครับ
ยอดขายรถยนต์มันเป็นยังไงฮะสำหรับพฤษภาคมที่ผ่านมา
การขายก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะ
อืม
เพิ่มขึ้นเป็นเดือนที่สอง
ครับ
เพราะว่าเดือนเมษายนก็มีการยอดขายก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมก็ต้องถือว่าเป็นเดือนที่สองติดต่อกัน
ครับ
ที่เพิ่มถึง สี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
เดือนเมษาก็เพิ่มขึ้นแค่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ว่าพอเจาะลึกเข้าไปมันกลายเป็นว่าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่เราขายได้
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าคัน เติบโต หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ แล้วก็ Plug-in Hybrid เติบโต สองร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะ ก็มีไฮบริดที่ว่าลดลง สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ แต่ตัวรถกระบะก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่ามียอดอ๋อไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเอาถ้าเอาเฉพาะรถกระบะล้วนๆไม่รวม
ลดลง
พี พี วี ก็ติดลบถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะว่าทางพวกสถาบันการเงินก็ยังเข้มงวดนะ
อืม
ในการปล่อยสินเชื่อเพราะหนี้ครัวเรือนของเราสูงนะ
ครับ
แล้วก็ จี ดี พี ของเรายังเติบโตต่ำเหลือเกินนะ
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของด้านการเมืองด้วยว่าจะเป็นอย่างไร
เออ
งบปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า จะผ่านไหม
ครับ
จะทันใช้วันที่หนึ่งตุลาคมไหม
ครับ
นะ เดี๋ยวจะเหมือนกับสองปีที่ผ่านมาที่ใช้ไม่ทัน ก็ทำให้งบการลงทุนต่างๆของภาครัฐก็ลดลงไป
ครับ
นะฮะ
เอ๊ะ คุณสุรพงษ์เห็นผมเห็นที่ประชุมครม.หรือว่าใครทางรัฐบาลนี่เขาคุยกันเรื่องของเทรดอินอะเรื่อง
ครับ
ไอ้รถกระบะใช่ไหม
อ่า
อ่าที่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 เราเคยคุยกันมาโดยตลอดอะนะ
ที่ที่เขาพูดกันเนี่ย ใช่ครับ
อันนี้มันน่าจะเป็นรูปธรรมเพิ่มขึ้นไหมฮะหรือหรือหรือมันยังไม่เป็นรูปธรรมอยู่ดีแค่แค่คุยในหลักการ
ครับ อ่าอันนี้ทางด้านกระทรวงการคลัง
ครับ
นะเพราะเดิมหลายปีมาแล้วที่เราเสนอว่าน่าจะมีการเอารถเก่าโดยเฉพาะทางด้านรถกระบะหรือพวกดีเซลเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นรถยนต์ใหม่
อืม
จะเป็นกระบะหรือว่าจะเป็นรถยนต์เก๋งก็ได้นะก็ทั้งนี้เพื่อที่จะให้มลภาวะทางด้านอากาศลดลงเพราะรถเก๋งนี่ส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกเบนซินเบนซินก็จะปล่อยมลพิษน้อยกว่าดีเซลนะซึ่งดูจากตัวเลขอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็มีประมาณ สองล้านกว่าคัน
อืม
ถ้าหากว่าเอามาเปลี่ยนโอ้โหก็จะทำให้ยอดดีขึ้น
ครับ
ปัญหาก็คือว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้เป้าหมายก็คือเปลี่ยนแล้วจะต้องทำลายไอ้ตัวรถเก่านั้นนะทีนี้รถเก่านี้ถ้าทำลายงบในการทำลายทางภาครัฐจะจัดสรรให้เท่าไหร่
ครับ เอาเอาเอาอย่างนี้ก่อนคุณสุรพงษ์ผมถามอย่างนี้คือผมได้ยินก็คือข่าวล่าสุดเนี่ยกระทรวงการคลังก็จะไปดูเรื่องนี้ผมถามว่าตอนนี้มันถึงถึงถึงตรงไหนที่ทางสภาอุดที่เราตามอยู่
ครับ ครับ
ว่ามันจะเป็นมันมันจะทำได้จริงไหมมันจะสำลิดเอ่อมันจะเกิดในปีปีนี้ปีหน้าอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่ามันพอเห็นมีการพูดว่าคล้ายๆกับว่าจะทำเฉพาะรถกระบะไม่ได้ไม่ได้ทำไอ้ไอ้ที่เราพูดถึงเนี่ยไอ้ยี่สิบปีรถเบนซงเบนซินอะไรเนี่ยไม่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 ใช่ตรงนี้มันมีเงื่อนไขอะไรที่เราไปคุยแล้วที่มันจะตกผลึกลำดับแรกออกมาก่อนเนี่ย
ครับ ตอนโน้นเราเพียงแต่พูดว่าที่เสนอให้รถเก่าของปิกอัพเนี่ยมาแลกเนี่ยก็เพราะว่าต้องการลด พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
ลดในเรื่องของพวกคาร์บอนอะไรต่างๆเนี่ยให้น้อยลงทางด้านโรคหายใจของเราก็จะได้ดีขึ้นนะไม่ต้องเสียงบประมาณค่าใช้จ่ายในการดูแลประชาชนนะครับไอ้ตรงนี้มันก็จะ ทำให้อากาศในกรุงเทพกับในทั่วประเทศไทยดีขึ้น อันนี้เป็นเสนอมา แต่ตอนนี้ที่รัฐออกมาก็คือกำหนดเรื่องของ ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ไม่มีรายละเอียดต่างๆว่าจะเอาอย่างไร
อืม
นะครับ
อืมก็คือก็คือยัง
เนี่ยก็ต้องติดตามต่อไป
ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งยังเป็นแค่แนวคิดอยู่ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าว่าว่าจะทำอ่าเห็นบอกว่าเนี่ยเป็นแนวคิดว่าจะเอาแค่รถกระบะอย่างเดียวอายุกระบะก็ต้องยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีอะไรอย่างเงี้ยที่คุณสุรพงษ์พูดใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ไม่แต่ว่ายังไม่ได้รวมพวกไอ้รถนั่งส่วนบุคคลที่อายุยี่สิบกว่าปียังไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเนาะอ๋ออ๋ออ๋อ
พูดถึงว่าตอนนี้นะฮะครับ
ครับครับครับเข้าใจเข้าใจ
แต่ก็อยากจะให้มีเพิ่มขึ้นมาไง
อ่า
เพราะรถเก่าพวกนั้นประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ก็อาจจะไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบัน
อ่า ครับ
ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยอยากจะให้รวมทั้งรถยนต์นั่งเข้ามาด้วย
ครับ
หรือว่ารถกระบะคนเขาอาจจะเบื่อแล้วฐานะดีขึ้น ก็อาจจะซื้อรถยนต์นั่ง อาจจะฐานะไม่ดีขึ้นก็ยังซื้อได้
อืม
เพราะว่าตอนนี้
ครับ
รถยนต์นั่งเนี่ยมันถูกลง
ครับที่รัฐมนตรีคลังพูดเรื่องนี้มันมันจะช่วยกระตุ้นให้ไอ้เทรดอินอันเนี้ยรถเก่าแลกรถใหม่สำหรับกระบะเนี่ยเอ่อจะเร็วขึ้นไหม
ใช่ไหม ครับ เอ่อเร็วขึ้นนี่เราไม่ทราบว่าเสนอเข้าครม.หรือยัง
ยังยังยัง
นะใช่ไหมถ้ายังไม่ก็ต้องรอดูว่าแล้วเสนอเข้าเมื่อไหร่
ครับ
และจะเสนอได้ไหมตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการเมืองอยู่
อ่าอ่าอ่าอ่ะผม
นะครับ แล้วก็สภาว่ายังไง
ครับครับผม
ครับ
อ่ะโอเคได้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณสุรพงษ์นะอย่างน้อยๆก็ฉายภาพให้เห็นว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์บ้านเรานะทั้งตัวเลขของการส่งออกตัวเลขของผลผลิตที่ยอดผลิตที่เพิ่มขึ้นนะยอดขายที่กระเตื้องนะของพฤษภาก็ยังอย่างน้อยก็ทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์เราใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณสุรพงษ์ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณณัฐพงษ์และท่านผู้ฟังนะครับ
ครับสวัสดีครับสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับที่ปรึกษาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับคือทางรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะท่านให้สัมภาษณ์นะก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยนะประมาณสักผมว่าไม่เกินเดือนนะเรื่องของการเทรดอินเรื่องของการรถเก่าแลกรถใหม่เนี่ยนะที่ทางสภาอุดเขาเสนอไปพอสมควรแล้วแหละนะแต่ว่าเราได้ยินแล้วเสียงจากทางกระทรวงการคลังก็กำลังดูว่าจะดำเนินการอย่างไงจะให้บสยมาค้ำจะอะไรยังไงเนี่ยนะแล้วมันจะลดได้ขนาดไหนนะแล้วก็อายุการใช้งานของรถกระบะที่จะนำมาเปลี่ยนเพื่อจะไปซื้อรถใหม่เนี่ยนะมันจะอยู่ในช่วงอายุตั้งแต่กี่ปีถึงกี่ปีเนี่ยอันเนี้ยยังยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของกระทรวงการคลังนะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เห็นภาพว่าเออมันมีนโยบายนี้นะครับเอ่อแล้วมันจะผลักดันเป็นรูปธรรมได้หรือไม่เนี่ยอันนี้ผมว่า คุณผู้ฟังหลายท่านนะที่ ใช้รถกระบะอยู่นะแล้วก็เป็นบางทีก็แบบโอ้โหอยากจะวิ่งถึงล้านกิโลเมตรนะมันก็ยาวนานนะใช่ไหมมันก็ต้องอายุก็ต้องเอ่ออย่างน้อยๆก็สิบปีสิบห้าปียี่สิบปีขึ้นละนะครับแต่ว่ายังขับได้เนี่ยนะเขาบางทีก็ถ้าดูว่ามันมันซ่อมแซมมันแพงเกินไปนะแล้วก็ถ้ามันมีจังหวะที่จะ มีโปรโมชั่นนะเรื่องของการเทรดอินนะลดภาษีลดภาษีอะไรเนี่ยนะหรือว่าจะมีมาตรการอะไรที่มันเพิ่มเติมออกมาเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นจังหวะแล้วมันจะช่วยอุตสาหกรรมยานยนต์ในทางอ้อมด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องของทองซะหน่อยว่าทิศทางทองจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับตอนนี้พักสักครู่ครับ